สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้วันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะเราก็ยังอยู่ที่ วัด มงคลรัตน์นะคะ ตำบลคอโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะตอนนี้เรายืนอยู่ที่ องค์ศรีคเนศนะคะ เดี๋ยวเราไปขอพรองค์ศรีคเนศ กันนะคะ บูชาองค์ศรีคเนศจะประสบความสำเร็จนะคะเทพแห่งความสำเร็จนะคะก็คือ องค์ศรีคเนศ ของเรานะคะอันนี้เดี๋ยวเราไป บู สักการะองค์ ศรีคเนศกันนะคะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ไปเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะเราอยู่ยืนอยู่ที่ องค์ศรีคเนศนะคะ ปาง ปางที่สมบูรณ์ที่สุดหรือเปล่านะคะเพราะว่า จะครบพระหัตถ์เลยนะคะ พระหัตถ์ขวาพระกพระกร ขวาถือ คทาไอถือ ตะขอช้างถือกริชนะคะนี่นะคะ จะเป็นภาพเต็มบูชาความสมบูรณ์ขององค์ศรีคเนศนะคะ การของเราบูชาองค์ศรีคเนศเราก็ตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมศรีคเนศเจนะมหาโอมศรีคเนศเจนะมหา โอมศรีคเนศเจนะมหานะคะเพื่อนๆเราก็บูชาองค์ศรีคเนศนะคะขอความสำเร็จสมหวังจงแก่ เกิดแก่ตัวข้าพเจ้าแล้วก็เพื่อนๆของข้าพเจ้าทุกคนทุกท่านด้วยเถิดสาธุ อธิษฐานเอานะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ เทพแห่งความสำเร็จนะคะท่านจะประสบความสำเร็จ ทุกอย่างแล้วก็บรรลุทุกผลทุกอย่าง กับโอมศรีคเนศนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปดู ที่บูชาที่หลวงพ่อนะคะหลวงพ่อสำเร็จนะคะมาที่วัดมงคลรัตน์ต้องไปบูชาท่านหลวงพ่อสำเร็จด้วยนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะเราออกจากองค์องค์ศรีคเนศแล้วก็เราจะไปบูชาหลวงพ่อสำเร็จกันไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ตอนนี้เราก็อยู่หน้าหลวง หลวงพ่อสำเร็จแล้วนะคะหลวงพ่อสำเร็จก็จะเป็นองค์สีเทานะคะเพื่อนเป็นปางมารวิชัยนะคะ ของพระพุทธเจ้าปราบมารนะคะเพื่อนแล้วเรามาขอพรด้วยกันนะคะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพุทธยุหลังพุทธังยนาภูขาอยู่กลางนะมะพะตะนะโมพุทธายะสาธุข้าแต่องค์หลวงพ่อสมปรารถนา ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าและเพื่อนๆของข้าพเจ้าทุกคนที่ชมคลิปของข้าพเจ้าให้มีความสุขความเจริญให้สมปรารถนาสมดังตั้งใจปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการด้วยเถิดลูกกระสอบก็ขอให้ ทำอะไรให้สมปรารถนาที่คาดหวังไว้ด้วย เด้อหลวงพ่อเด้อสาธุ สาธุสาธุ หาหลวงพ่อ เพื่อนๆก็ ขอพรหลวงพ่อสมปรารถนานะคะ ถ้าเรามาวัดมงคลรัตน์ก็ ไป เจไปเจดีย์ มงคลรัตน์แล้วก็มากราบหลวงพ่อปราสมปรารถนานะคะเพื่อนหลวงพ่อสมปรารถนาก็จะเป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัยนะคะ รอเห็นพระอาจารย์บอกว่ารอลงเลี่ยมทองนะคะเพื่อน จะไปประดิษฐานที่ ปราสาทนะคะที่ วัด วิมลรัตน์นะคะเพื่อนๆตรงที่สร้าง เจดีย์ไว้นะคะ ก็ เดี๋ยวเรารอนะคะเราคงจะมีโอกาสมาสักการะอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะ ก็เราก็ไปต่อนะคะจากองค์ศรีคเนศเรามากราบหลวงพ่อสมปรารถนาแล้วเราจะไปดูว่าบริเวณวัด มีอะไรหลายอย่างให้เราได้ชมเยอะแยะเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น บริเวณลานวัดนะคะเพื่อน สะอาดแล้วก็ตอนนี้นะคะทางวัดกำลังก่อสร้าง ศาลา น้ำอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็ ทางวัด ทั้งภิกษุ สามเณรก็ช่วยกันนะคะช่วยกัน ทำงานอยู่นะคะฝั่งนู้นนะคะ ก็เราก็มีข่าวสารประชาสัมพันธ์นะคะเกี่ยวกับวัดมงคลรัตน์ของเรานะคะ วัดมงคลรัตน์หลวงพ่อชื่นอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ เฟซบุ๊ก นะคะ แล้วก็ อินสตาแกรมบารมีหลวงปู่พวนหลวงพ่อชื่นวัดมงคลรัตน์เพจวัดมงคลรัตน์หลวงพ่อชื่นนะคะก็จะมีทางเพจ Facebook นะคะแล้วก็ติดต่อทางไลน์นะคะ ติดต่อเลขาวัดมงคลรัตน์นะคะ ไอ ดี นะคะศูนย์ หก ห้า ห้า แปด สี่ แปด สี่ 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 นะคะศูนย์ หก ห้า ห้า แปด สี่ แปด สี่ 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 แล้วก็ฝ่ายประชาสัมพันธ์ข่าวสารวัดมงคลรัตน์ติดต่อสอบถาม ศูนย์ หก ห้า ห้า แปด สี่ แปด สี่ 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 ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ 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 ห้า สี่ ห้า นะคะก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้าง บูรณะเอ้ย วัดมงคลรัตน์ด้วยกันนะคะก็จะมีที่กำลังทำอยู่นะคะเพื่อนยังไม่เสร็จนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นปราสาทที่เรามองเห็นปราสาทมงคลรัตน์นะคะก็จะ รอเสร็จ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ยังมีการ สร้างอยู่นะคะก่อสร้างอยู่นะคะก็ร่วมเป็นเจ้าภาพมีจิตศรัทธาก็ร่วมได้นะคะที่ ใต้คลิปของเราติดต่อมาที่วัดมงคลรัตน์ได้เลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็มาได้เลยนะคะ การบริจาคสร้างวัดสร้างศาลานะคะ จะมีอานิสงส์ ให้เรา ไปเกิดในภายภาคหน้านี่เป็น ในหลักของศาสนาพุทธนะคะ ศาสนาพุทธ ก็มีการเวียนว่ายตายเกิดนะคะแล้วก็เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเวียนว่ายตายเกิด ก็ตามหลักของศาสนาพุทธนะคะศาสนาพุทธไม่มีการแบ่งแยก ชนชั้นไม่มีชนชั้นไม่มีวรรณะนะคะเพื่อนๆในหลักของศาสนาพุทธเรา ไม่เป็นศัตรูไม่เป็นอะไรกับศาสนาอื่นๆเราเปิดกว้างเสมอนะคะ ทุกคนถ้าเรายึดตามหลักพระพุทธศาสนา เราก็จะไม่ค่อยลำบากเพราะว่าศาสนาพุทธจะไม่เบียดเบียนใครนะคะ ก็ ถือศีลห้านะคะ บำเพ็ญศีลเพียรภาวนาก็จะเกิดสติ นะคะทำให้เรารู้สึกผิดชอบชั่วดีนะคะ ปัจจุบันนี้ ทาง มนุษย์ของเรานะคะ มีความโลภความโกรธความหลง เป็นที่ตั้งเยอะนะคะเพื่อนๆก็จะเกิดการ ขาดสติ เกิดภาวะขาดสตินะคะ ก็ในการครอง ถือว่าไม่มีศีลนะคะขาดศีลก็จะทำให้เรานี้ลำบากนะคะ ในเมื่อเราขาดจากศีลแล้วนะคะเราก็จะ ปฏิบัติไม่ได้เราก็จะขาดสตินะคะก็สามารถจะทำในสิ่งที่ผิด ชอบไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีไปได้นะคะอันนี้ก็แอดก็เรียนมาบ้างเป็นบางส่วนนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็มาเล่าสู่เพื่อนๆ เอฟ ซี ฟังนะคะเราเราจะทำอะไรไม่ได้เยอะนะคะทำอะไรไม่ได้มากนะคะแต่เราก็ ทำบ้างนะคะเพื่อนๆก็อย่างไม่อย่างน้อยๆก็มีศีลห้านะคะก็รักษาไว้นะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะก็ฝากไว้นะคะ ก็ เราเป็น ศาสนาพุทธก็ทำบุญตักบาตรไหว้พระสวดมนต์เป็นนิจนะคะ แต่ก่อนแอดทำประจำนะคะเพื่อน ปัจจุบันก็จะไม่ค่อยได้ ทำเท่าไหร่สังขาร กับร่างกายก็จะไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่อันนี้เราเดินเข้ามาในศาลานะคะ เราก็จะพูดเรื่อง ธรรมะ ศีล นะคะ ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะอันนี้ก็เป็นพิธีหล่อเทียนพรรษาเก้าต้นก็คงจะเสร็จไปแล้วตั้งแต่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมก็เราก็เสียดายนะคะที่เราไม่ได้มาร่วมกับทางวัดนี่เราเอาเพจทางวัดไปแล้วนะคะ เราจะได้มาร่วมกับทางวัดมีกฐิน เดี๋ยวเราเราเห็นป้ายอยู่ข้างนอกอยู่นะคะ เอฟ ซี แล้วก็ วัดมงคลรัตน์ก็มีอะไรหลายอย่างนะคะการก่อสร้างหลายอย่างนะคะแล้วก็มีพระเกจิอาจารย์ดังนะคะ อืม ก็ สรีระของหลวงปู่พวนนะคะพระ เกจิอาจารย์ ญาณเมตตาบารมีนะคะเพื่อนๆก็อยู่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เผาท่านนะคะอันนี้ก็จะเป็นของ รูปของพระครูปิยะ ธรรมกิจนะคะหลวงพ่อชื่นเจ้าคณะตำบลคอคูเจ้าอาวาสมงคลรัตน์นะคะ อันนี้เจ้าคณะตำบล คอคูคนองค์ปัจจุบันนะคะเพื่อน อันนี้เราก็ พามากราบบริเวณนะคะ เข้ามาเรื่องวัดก็พูดเรื่องวัดนะคะเพื่อน <laughs> ก็ สำหรับญาติโยมคนใดนะคะที่มีจิตศรัทธาก็ ติดต่อทางวัดได้เลยนะคะเราก็มี ลิงก์มีมีเพจทางวัดให้ได้ติดต่อได้นะคะเพื่อนๆ เข้ามาก็จะสะอาดมากแล้วก็โล่งมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็น พระพุทธเจ้านะคะตอนกลาง ที่เกิดเป็นที่เป็นเทวดาเสวยอันนี้เสวยมาเป็นพระเจ้า สิทธเจ้าชายสิทธัตถะกับพระนางสิริ พระนางสิริมหามายาพระมารดานะคะทรงประสูติที่ต้นสาระนะคะ ก็จะมีตั้งแต่รูปของตอนที่เป็น เทพบุตรนะคะเป็นเทวดา อยู่ชั้น ดุสิตนะคะ ครับจะอยู่ชั้นดุสิตเดี๋ยวเราไปใกล้ๆนะคะเพื่อนเราจะให้ดูนะคะภาพนะคะอันนี้ก็พระองค์ที่อยู่ชั้นดุสิตก็จะมาเสวยชาติเป็น เจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ของ พระโอรสของ พระเจ้าสุทโธทนะพระนางสิริมหามายานะคะพระองค์ ทรง ประสูประสูติมาก็เดินได้ เจ็ดเก้านะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นรูปนะคะแล้วก็จะมีรูปที่พระองค์ทรงออกบวชนะคะทำทุกกรกิริยานะคะก็จะมีพระอินทร์มาดีดพิณนะคะเพื่อนให้กับเพื่อนๆให้กับ ท่านพระองค์ตอนที่พระเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะทรงทรงทำทุกกรกิริยานะคะปางทรมานนะคะเพื่อนก็จะดีดพิณให้เห็นว่าพิณสายหย่อนก็จะหย่อนเกินไปสายสาย ตึงก็จะตึงเกินไปนะคะก็ก็จะ สายกลางก็จะไปได้ดังสายกลางนะคะตอนที่ท่านมาทำทุกกรกิริยาก็จะมีพราหมณ์ทั้งห้านะคะ พราหมณ์ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะคะ ก็มาก็มีท่านอัญญาโกณทัญญะ เป็นหัวหน้าพราหมณ์นะคะเพื่อนๆก็จะดีดพิณสามสายนะคะ พระองค์ก็เลือกที่จะเดินสายกลางนะคะก็ในการดำรงชีวิตนะคะแล้วก็ เอาหลังจากนี้มาแล้วพระองค์ก็มาเลือกเดินสายกลางก็จะมา บวช ทม เกิดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเกิดขึ้นคืออัญญาโกณทัญญะ ภัทยมหานามะอัสสชินะคะนี่ปัญก็ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะคะ อันนี้อยู่ในพระวรพระพุทธศาสนาเราก็จะเล่าเป็นคร่าวๆนะคะเพื่อนๆสำหรับองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านี้นะเราก็มีจารึกหลักฐานไว้ในความจริงใน ในหลักพระพุทธศาสนาแล้วก็ติดตามค้นหาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประเทศอินเดียนะคะจนเห็น ว่า เกิดขึ้นจริงในประเทศอินเดียนะคะเพื่อน วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะเราก็ พามาเรื่องวัดก็คุยเรื่องวัดไปนะคะในส่วนหนึ่งถ้าหากผิดพลาดประการใดนะคะแอดมินก็ต้องขอกราบประทานอภัยเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ด้วยอำนาจบารมีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจงช่วยดลบันดาลให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านให้มีความสุขความเจริญมีอายุวรรณะสุขะพละพละปฏิทานธนสารสมบัติ มั่งมีเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยเฮงเฮงกันทุกคนนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้ทำ คลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่ อี พี ที่หกนะคะเพื่อนแล้วเราจะพาไปทำอีกคลิปหนึ่งเป็น อี พี สุดท้ายนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ